เอาก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Defender ครับผม วันนี้ฮะถึงคิวอย่างเจ้าซงจินวูตัวโหดตัวอวยของใครหลาย ๆ คนแล้วนะครับ วันนี้ครับผมพร้อมแล้วที่จะ EVO ตัวนี้นะ แล้วก็ผมต้องขอบอกก่อนเลยนี่คือ ID ผมแล้วนะครับ เป็น ID หลักเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวซงจินวูของเรามันจะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ คุ้มค่าที่จะหามาใช้หรือเปล่าบอกเลยว่า ราคาในตลาดเนี่ยเดือดกันมาก ๆ แบบว่าโคตรจะเดือดอะไรกันเนี่ยนะตัวบ้าอะไรเกือบ 2,000 นะครับ โอเค ก็เมื่อพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก DC Shop ขายรหัส All Star ราคาถูก รหัส All Star เริ่มต้น 39 บาท กล่องสุ่มเทพเงาชาย 7 ดาวในงบ 99 บาท โคตรถูก มีระบบกด game pass และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย DC Shop ขายตัวละคร map ส้วมราคาถูก เริ่มต้นที่ 9 บาท กล่องสุ่ม Engineer งบ 49 บาท ถูกมาก ๆ มีระบบกด game pass ขายเพชรราคาถูก เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนิดนึงนะ ให้ดูตัว status เบื้องต้นก่อนนะปั๊บ กดมาที่นี่เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับตัวซงจินวูของผมนะครับ จะเป็นเลเวล 45 นะ damage เนี่ย stat S เลยนะครับ อยู่ที่ 1,548 ครับ ตัว cooldown เป็น rank B นะ แล้วก็ตัวระยะเป็น rank B เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมได้ยินข่าวมาว่ามันระบบคล้ายๆกับ AA เมื่อคุณ EVO แล้วเนี่ย ตัว stat ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเว้ย แต่เป็นข่าวที่ผมได้ยินมานะ เดี๋ยวจะต้องมาดูในคลิปนี้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม EVO กันเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ วิ่งมาที่นี่เลยนะ งานหัตถกรรมครับผม ผมแนะนำนะให้ทุกคนดูของก่อนนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ นี่เลยมาเช็คที่ตรงนี้นะปึ๊บกดยืนยันนี่เลย มันจะบอกว่าใช้ซงจินวู1ตัวนะครับ บวกกับดาบใหญ่ปีศาจนะครับเราก็มาดูซิว่าตรงเนี้ยดาบใหญ่ปีศาจมันไหนนะ อันนี้ปึ๊บกดเข้าไป กดยืนยันนะครับ เขาก็จะบอกว่าต้องใช้อะไรในการ craft บ้าง ผมบอกเลยว่าของ craft ใช้เยอะ มากๆ แบบว่ามากๆจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องณัฐพัฒน์บุญเฮงเลย ถ้าไม่มีน้องคลิปนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะ เพราะน้องช่วยผมเก็บของประมาณเกินครึ่งเลยนะครับสำหรับการ อีโวตัวนี้นะ ขอบคุณน้องชายมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาประดิษฐ์กันเลยนะครับ ตรงนี้ใช้เงิน 33,000 เงิน ถามว่าหาจากไหน หาจากการสุ่มตัว นี่เลยเดี๋ยวผมทำให้ดู แป๊บนึงนะ ลืมไปว่าเงินไม่พอ นี่เลยครับ โหมดขายครับผมนี่เลย <laughs> ขายอย่างเดียว ไม่พอก็ช่วยไม่ได้ครับคุณต้องขายนะป๊าบไป อย่าไปเสียดายฮะ เงินหายากมากนะครับ ใครคิดจะ EVO ตัวไหนดูให้ดีๆก่อนนะ ขอย้ำเลยว่าต้องดูให้ดีๆจริงๆ มันคือตัวที่จะอยู่คุณไปเป็นอาทิตย์เลย เพราะเงินตรงเนี้ยหายากมาก นะ เพชรก็หายากเช่นกันนะครับ เงินหาได้จากการสุ่มตัวโดยที่ได้ตัวซ้ำมาแล้วขายเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเลยขอย้ำนะครับ คิดจะ EVO ตัวไหน คิดดีๆ เงินเทรดไม่ได้ด้วยนะครับ บอกก่อน มาประดิษฐ์ไป ปั๊บ โอเค หลังจากนั้นมาฝั่งนี้เลย ปึ๊บ ใส่ซงจินวูก่อน ยืนยัน แล้วกดพัฒนาไปเลยฮะ 3 2 1 ไป เรียบร้อย สำเร็จครับผม ไหนขออนุญาตดูหน่อย มา แรงเพิ่มไหม เพิ่มไหม เพิ่มป่ะ เมื่อกี้อันนี้เป็น S S ไม่เพิ่ม แต่เวลาเพิ่มครับ กลายเป็น A ลบ อันนี้กลายเป็น B บวก แปลว่า เป็นโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะไม่เพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า S เนี่ยมี S บวกอีกไหม หรือว่า S สูงสุดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะครับ มันก็เลยไม่เพิ่ม อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ โอเค ก็เป็น stat S นะครับ เป็น A ลบ แล้วก็เป็น B บวก damage จะเพิ่มมาเป็น 2,322 เลย แล้วก็ cooldown จะเหลือ 4.5 นะครับ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 18.5 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมว่าตัวนี้โหดมากน้อยแค่ไหน ผมบอกเลยว่า ตัว buff ที่ผมสุ่มมาได้เนี่ยโหดมาก เดี๋ยวให้ดู ค่อนข้างจะเดือดพอสมควรเลย นะ ใช่นี้ปะวะ buff อันนี้ดิ อันนี้ โทษโทษหลอนหลอน ดึกแล้ว นี่ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> จะตี 2แล้วนะครับ โอเค buff ของผมจะเป็นตัวนี้เลย ความแม่นยำ1นะครับ ถามว่าได้อะไร มาขออนุญาตเปิด นี่ครับ จะบวกโอกาสติดคิ 30% แล้วก็จะ damage คิแรงขึ้นอีก 30 เลย ผมบอกเลยว่า แม่งเป็น buff ที่โคตรจะโกงเลยนะ อันนี้เอาจริงเก่งมาก buff นี้เก่งมากนะครับ เก่งมากๆเลยจริงๆ นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาชมกันเลยแล้วกันนะครับไป
A few moments later.
โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ผมรอให้มันฟาร์มจนมีตังค์สักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมรีบวางก่อนเลยแล้วกันนะ มา ป๊าบเข้าให้ นะครับ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2,322 นะ แล้วก็ 4.5 วิในการ cooldown แล้วก็ 18.5 เป็นวงตีนะ จะสังเกตว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับตัวนะ ดูดิ ดูมันตีดิ หูยอย่างแรงนะครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย มีตัว summon ด้วยท่านผู้ชม ผมเคยได้ยินมาอยู่นะครับว่าไอตัวนี้ถ้าเกิดฆ่าได้มันจะเสกตัว summon แต่ตัวเลื่อนเนี่ยผมไม่ชัวร์เลยว่า มันเอากี่เปอร์เซ็นต์ของมอนที่ฆ่าไปนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ สามารถเรียกลูกน้องได้นั่นเอง ผมบอกเลย meta แน่นอนนะครับตัวนี้ นะ อัพมาเมื่อกี้นะครับ damage จะโดดขึ้นมาเป็น 4,147 นะ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะเหลือ 4.1 วินะครับ โอเค เรื่องระยะก็เพิ่มมาเป็น 19 เนาะ อัพอีกที 2,500 นะครับ โอเค อัพเลย ปั๊บ จะเปลี่ยนเป็น AOE ละ จะเปลี่ยนเป็นตีแบบ AOE ละ โอเคนะครับ damage จะอยู่ที่ 6,801 ส่วนระยะในการ cooldown นะครับ จะเป็น7.3 วิเนาะ โอเค ต่อมา 3,000 เอ้ย ค่าอัพถูกอยู่นะฮะ ใช้ได้เลย โอเค จะกลายเป็น 8,294 นะ โอ้ แถมตัว cooldown เนี่ย เหลือแค่ 6.8 เองนะครับ โอ้ ฟูว่ะ โคตรตึง โอเค ต่อเลย แล้วถ้าเกิดอัพขั้นต่อมาเนี่ย จะบวกสถานะพิการนะ คิดว่าน่าจะเป็น slow แหละนะครับ น่าจะเป็น slow นะ อัพเลย ปั๊บ นี่เพิ่ม slow เข้ามา ก็จะเป็นท่านี้กันเอฟเฟกต์การตีก็ยังเหมือนร่างแรกอยู่นะ ยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ จะมีที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถ spawn ในตัวพวกนี้ นะครับ ขึ้นมาได้เนาะ โอเค ตอนนี้อัพอีกขั้นคือ 4,000 นะครับ มาอัพกันเลย ปั๊บ ก็ยังไม่เปลี่ยน นะ ตอนนี้ถึงขั้น 6 แล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ 11,612 นะ แล้วก็ ตัว cooldown นะครับ จะเหลือที่ 5.5 วินะครับ ระยะคงไม่ต้องสนใจเท่าไหร่เนาะ โอเค อัพอีกที 5,200 ครับ 5,200 ตรงนี้จะเปลี่ยนโหมดการตีแล้วนะ นี่เลยนะครับ เอาเลยแล้วกันนะครับ ปั๊บ damage โดดไปเป็น 14,000 เลยนะ 14,500 การตีเพิ่มมาเป็น 6.4 วินะ ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ไหนดูดิคุ้มค่าไหมที่จะทำขึ้นมาแต่เอาจริงๆเนี่ย แค่ spawn ลูกน้องเนี่ยก็คุ้มค่าไม่รู้จะคุ้มค่ายังไงแล้วยิ่งมันฆ่าตัวเลือดเยอะได้อะ get ป่ะ คือมอนเรา ตัวที่เสกมามันก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยยังไม่รวมกับ damage ที่เราทำได้เรื่อยๆอีกคือ ค่อนข้าง OP นะเนี่ยเอาจริง นะครับอ่ะ up กันต่อเลย 5,800 เด้งไป 16,000 นะเด้งไป 16,000 แล้วก็ up ไป 6,500 ต่อเลยแล้วกันนะต่อเลยกลายเป็น 22,000 จบยังไม่จบ นะครับ up ได้อีกเอามาจัดมา up ได้อีกอันนี้จะเปลี่ยนวงการตีนะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนปะ เป็นยิงลูกทรงกลมออกไปนะ ต่อเลย ขอดู damage ในที่แท้จริงหน่อยเพื่อน 24,000 แล้วนะครับ 24,000 ตี 7.7 วินะครับ โอเคระยะค่อนข้างกว้างพอสมควรนะแต่เป็น Second LE วงเล็กนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างจะเล็กนะ โอเคขั้นต่อมา 7,500 ครับสุดยังเนี่ย เอ้ยยังไม่สุดว่าไปได้อีกนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ขั้นที่ 11ถ้าผมจำได้เอ้ยอันนี้เปลี่ยนการตีแล้วเหรอไหนดูดิขออีกที เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว อะไรจงตื่นว่ะ มีคำพูดด้วยมี dialogue คำพูดครับผมเอ้ยอย่างเจ๋งนะ เจ๋งจัดเลยนะครับ โหตัว damage ไม่ต้องพูดถึงครับกระฉูดแน่นอนนะตรงนี้ โอเคขออนุญาต up ต่อเลยแล้วกันต่อเนื่องต่อเนื่องครับผม เพิ่มไปเป็น 29,000 โอเคและนี่คือ damage สูงสุดของซงจินวูเรานะนี่คือเลเวลแค่45นะผมยังไม่แน่ใจว่า ปัจจุบันเนี่ยเลเวล max เท่าไหร่แต่45เนี่ย damage อยู่ที่ 29,859 เลย ตี 8.2 วิผมว่าไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่า เป็นการตีแบบว่าทางตรงนะเป็นทรงกระบอกทางตรงที่ค่อนข้างไกลนะถ้าจะวางให้คุ้มจริงๆเนี่ยวางตรงนี้ผมว่าคุ้มนะครับคุ้มแน่ๆแหละนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู buff กันหน่อยไหมถ้าใส่ buff แล้วมันจะเป็นยังไงกันเชียว นะขออนุญาตวางตัว buff 1ตัว จัดไปออกวางได้ตัวเดียวผมต้องขายเนาะโอเคขายก่อน มา ขอชม มีตัว buff แล้วมันจะซ้ำไดกันเชียววะ up เลย up ตัน มา จาก 29,000 ตอนนี้ buff ยังไม่ขึ้นหัวนะต้องรอก่อนต้องมี buff ขึ้นหัวก่อน ผมไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะขึ้นไหมนะ ไหนมี buff ขึ้นหัวยัง อีหนูดีดยัง เอ้ย buff ไม่มีว่ะ ไม่ขึ้นเหรอ ให้ตัวเลย ชัดมา อัพยาวๆ เฮ้ยอีหนูทำไมอีหนูไม่ buff อะลูก มาแล้ว buff แล้วนี่ไง ติดแล้วอ้าว มันคือ buff ไอ้ไรอะ มันขึ้น buff เป็นดาบที่ตัวนะแต่มัน ไม่ขึ้นโชว์เป็นตัวเลขตรงนี้ครับ เสียดายนะ ถ้าขึ้นมาจะดีมากจะได้รู้ไงว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่นะ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมรอมาจน wave ที่50แล้วแต่ผมก็พูดตามตรงจริงๆว่ามัน OP เกินไปนะครับเพราะว่า wave ที่50เนี่ยมอนก็ยังไม่สามารถเดินออกมาจากหน้าบ้านได้เลยครับผม โอ้โหมันจะเกินไปเปล่าวะเนี่ย ตัวบ้าอะไรนี่ผมวางตัวเดียวนะเกินพี่ชาย ตัวลับนี่มันขนาดนี้เลยโอ้โหแล้วคลิปนี้ผมออกไปไม่เอานะแบบ ราคาโดดขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆนะครับโอ้โห ตัวก็โหดเกินตัวเดียวเล่นยันเกมปิดอะผมบอกเลยนะนี่ฮะหน่วย10เนี่ย20,000หายครับผม <laughs> นี่มอน wave 50เลือด20,000นี่57,000มาดูกันไหม ตีทีหนึ่งหายไปครึ่งหลอด อีกตัวหนึ่งตีซ้ำหายหมด อ่ะ ก็ตกเท่าไหร่ไปแล้วอะ สองตัวนี่นับเป็นแบบดอกละ50,000ได้ไหมตีพร้อมกันตกดอกละ50,000ได้ไหมดูดิ นี่เลือด100,000ขอชมหน่อยบอสเลือด100,000ดูดิมันจะสู้ยังไง เรียบร้อย100,000ละลาย ละลายในกี่วิ เรียบร้อย ผมให้ไม่เกิน10วิตัวเมื่อกี้เรียบร้อยฮะ <laughs> ขึ้นเวฟ51โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วแล้วมันจะไปแพ้เวฟไหนแล้วเนี่ยแล้วดูดิ ยิ่งคุณฆ่ามอนเก่งๆได้อะ get ป่ะคือมันก็จะ stack เลือดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยไอตัว summon มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตามจำนวน unit ที่เราฆ่าแล้วคือมันออกมาทีละตัวแบบเนี้ยก็หวานทรงจินวูเลย stack กันเข้าไปฮะเรียบร้อยเนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียกเป็นเหมือน เขาว่าไงเดีย มันก็เหมือนเป็น damage ของซงจินวูไปด้วยเนี่ยก็ดูดิอ่ะคุณเอา2ตัวนั้นเป็น 50,000ใช่ไหม base stat เนี่ยแล้วคุณก็ลองเอาไปบวก 5,000 บวก 5,000 บวก 3,000 บวก 5,000 บวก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 เนี่ยบวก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 เนี่ยบวกพวกนี้เข้าไปเนี่ยว่าเป็นล้านครับผมนะ โอ้โหเนี่ย damage ผมไป 16.8 ล้านแล้วนะครับ
A few moments later.
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมมาถึง wave 58 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้าไปถึง 59 ครับผม เอาเรื่องซงจินวูตัวเดียวนะ นี่ผมวางซงจินวูตัวเดียว ถ้าเกิดผมวางตัว slow สักหน่อยคิดว่า wave 60 ยังไงก็มีแน่นอนนะครับอ่ะ โอ้โห ก็มาได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเก่งมากๆ ตัวนี้แม่งโคตรเก่งเลยฮะ โอ้โห เวอร์มากนะครับ เรียบร้อยเข้าบ้านไปแล้ว โอเค นะ ใช้เวลาลงไปทั้งหมด 44 นาที 23 วินาทีนะครับ damage ทำไปได้ 46M นะครับ .6 แล้วก็ EXP ที่ได้รับตรงนี้ 180 นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปล็อบบี้กันหน่อยไหม ไหนดูซิว่าได้เพชรมาเยอะหรือเปล่า ผมลุ้นอย่างเดียวเลยว่าได้เพชรเยอะไหมนะครับ อยากรู้จริงๆนะครับ โห เพชรก่อนอัดผมมีเท่าไหร่วะ เด้งมา 1,119 เลย ขออนุญาตย้อนดูแป๊บ โอ้โห ท่านผู้ชม ผมย้อนไปดูมาแล้ว ก่อนหน้านี้เรามีประมาณ 425 เว้ย แล้วตอนนี้เพิ่มมาเป็น 1,119 ตัดเศษออกทั้งคู่นะ ก็จะมี 400 แล้วตอนนี้เพิ่มมาเป็น 1,100 เท่าไหร่ล่ะ 500 600 700 800 900 1,000 1,100 700 เพชรในเวลาแค่ 40 นาที โห โคตรคุ้มอ่ะ คือตัวเดียวพาปั๊มเพชรแบบชิวๆเลยนะครับ โอ้หลังจากมีตัวนี้คือผมน่าจะไม่ขัดสนเรื่องเพชรไปอีกนานเลย ถ้าปั๊มแต่โหมด Infinity นะผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะสอนปั๊มเพชรกันใช่ไหม หลายๆคนน่าจะได้ดูกันแหละ ไอ้สอนปั๊มเพชรแบบ ตั้ง auto มันจะตกประมาณ 5 นาที 6 นาทีเนี่ยได้ 30 เพชร 5 นาที 6 นาทีได้ 30 เพชรอ่ะตีซะ 6 นาที 6 นาที 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็จะมี 60 นาที เท่ากับว่าเอา 30 ไปคูณ 10 ก็ได้เท่าไหร่ 300 เพชร ใช่ไหม แต่นี่ 40 นาทีไม่ถึง 1 ชั่วโมง คุณได้ไป 700 อ่ะ เอาก็เอากับเขาซี่ มากกว่า 2 เท่าไปเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ประสิทธิภาพก็ ค่อนข้างเป็นที่พึงพอใจนะครับสำหรับตัวรับของเกมนี้ก็ เอาเรื่องครับผมอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนักงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย